เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาอยู่ในเกม ROV นั่นเองครับเราจะมาเล่น ROV กันนะครับ ไปเลย ตีป้อมตีป้อมครับตีป้อมตีป้อมโอ้ยเชี่ยเซเว่นมาเชี่ยเซเว่นมาครับ เราจะทำไงดีครับนี่พวกผมส่งคลิปครับนี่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 เอาไปกินไปฉีดไปก่อนไปก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน กูไม่อยู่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 
ตูน
ตูนไม่เอาไม่ดูไม่ดูนู่นโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มามาดูกับพี่มา เราก็ไม่ดูอ่ะ
ตูน
ถ้ามีโอกาสอะไรผมขอ อันนี้ผมจะคิวให้ครบ100เลยครับ112นะครับเมื่อกี้ผมจะคิวให้ครบ12เลยนะครับตามใจพวก นะครับเราจะได้มาชมเลยนะครับผมจะคิวให้ครบ10 1โหลเท่ากับ12ครับ สองตัวเลยนะครับ12ตัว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 มามาดิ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  ไอ้เชี่ยบัตเตอร์ไฟมาจากไหนไอ้เชี่ยบัตเตอร์ไฟมาจากไหนโอ้ โอเคเราคิดได้5ตัว ผมตกใจเหมือนกันนะครับว่าบัตเตอร์ไฟมันมาจากไหนดูวันที่เกิดกินเกก็ผมเองนั่นแหละ ไม่อยากบอก จะเป็นแบบไม่บอกอะครับ สุดเชียดไม่เหมือนไม่บอกโอ้ คิดว่าแต่จะทอดแล้วครับแต่เราก็ได้สองค่ะ แต่สองไม่เป็นไรสกิลแวนนี่เราไปไกลเลยครับมาเลยมาเลยมาเลยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนครับ ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนหรือว่าจะเรียกว่า แย่งคิวเพื่อน โอ้คาเฟนี่โอ้เพื่อนไม่ไหวหรอก คาเฟนี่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 มาเลยมาดิมาดิมาดิเพื่อนเลยสถานเราเอาเลยเพื่อนเอาเลยไปเชียร์บัตเตอร์ไฟเชียร์บัตเตอร์ไฟเชียร์บัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเชียร์บัตเตอร์ไฟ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  เชียร์มาได้ไงว่ามันตัวเล็กอ้าวแต่สามครับโอ้จบ ไม่อยากพี่ถ่ายคลิปอยู่พี่ถ่ายคลิปอยู่เนาะเดี๋ยวไม่ได้ที่อยู่เนาะ โอเค โอ้ my god โอ้ my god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  นี่ my goodness โอ้ my goodness goodness ค่ะ my goodness my goodness ไปต่อไปต่อนั่นมันอะไรของป้อนกิน ไม่หาดูบ้านตัวเองบ้างหรอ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  เนี่ยแวนผมแรงสุดแวนผมแรงสุดๆเนี่ยแรงสุดๆครับเนี่ยโอ้คลิปที่2ต่อ2 7 7 7โอ้โห ทางคลิป RV ไว้อย่าลืมไปดูคลิปผมด้วยนะครับเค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 วันนี้เอาไฟไฟ โอเค นี่ครับไปจัดการบัตเตอร์ไฟกันเลยบัตเตอร์ไฟช่วยหนูหน่อย เอาเซฟฟิตตายไป กูขี้เกียจเหมือนกันเนี่ย ขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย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 ขี้เกียจเหมือนกันนะขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ยขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ยไปเชียร์เชียร์เลยนี่ก่อนนี่ก่อนเชียร์เชียร์เชียร์ เชียร์อย่าเพิ่งเชียร์ เชียร์เพิ่งเชียร์เชียร์ เชียร์แล้วครับเชียร์ผมว่ากับสวัสดีครับวันนี้มาอ๋อกูตายเนี่ยครับวันนี้ มาหากูเจอไปแล้วไปแล้วกูไม่อยู่ไม่อยู่แล้วกูไปแล้วว้าว ก็จริงนะครับก็บัตเตอร์ไฟเอาเลย ก็จริงนะครับวันนี้ที่ผมยิงโดนอยู่แล้วผม กลางนะครับต้องคนที่เก่งนะครับ โอเคใครอยากดูคลิป RV ผมอีกติดตามได้นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ช่องผมด้วยนะครับใครอยากดูก็ติดตามกดไลค์กดแชร์มาหาผมด้วยนะครับ โอเคนะครับใครอยากดูผมเล่นกับพี่แป้งก็มาดูผมเล่นได้นะครับแต่พี่แป้งคงยังไม่ลงคลิป RV วันนี้หรอก ใช่ไหม ได้แต่ใครที่อยากดูคลิปผมกับพี่แป้งเล่นด้วยกันเพราะผมหรือผมเล่นกับพี่แป้งกับกายหงิดอ่ะ ก็คอมเมนต์มาเลยนะครับผมไม่ว่าครับผมไม่ว่าผมไม่ว่า ผมไม่ว่าผมไม่ว่าครับผมไม่ว่าครับ คอมเมนต์มาได้เลย คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยครับคอมเมนต์มาได้เลยคอมเมนต์มาได้เลยผมไม่ว่า ไม่ว่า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 อยู่แล้วไม่ว่าอยู่แล้วไม่ว่าอยู่แล้วกูไม่ได้ป่าเนี่ยโอ้กูไม่ได้ป่าครับแต่กูอยากป่า กูไม่ได้ป่าแต่กูอยากป่า มามามาไอ้น้องมามาไม่ใช่นี่เอาสิ นี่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 โอ้ย ไอ้เพื่อนละคิวครับ นี่ขี้เอียขี้อาเคีย ขี้แวนนะขี้แวน แวนต้องใช้ขี้ข้างล่างเนี่ย เชี่ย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 ดีมาดีมาดีดีมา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 ดีดีมาดีมาดีโอ้นี่อ่ะเนี่ยพลังแวน ก็บอกแล้วอย่าให้แวนมาจริง เอาคาฟิเน่เอาคาฟินี่เอาเราคาฟินี่เอาตัวด้วยเหรอเอาตัวด้วยเหรอเอาตัวด้วยเหรอ มาจัดการแล้วอ่ะจัดการแล้วอ่ะ จัดการแล้วจัดการแล้วจัดการแล้วอ่ะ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 มามามา มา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  มาครับจัดการแล้วอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีครับ จำได้ไหมครับว่าผมจึงบอกคิว12โหล คิว1โหล1โหลเท่ากับ12นะครับนี่นะสฟิตอะสฟิตอะสฟิตไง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 สฟิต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 โอ้ยมันดาวน์โหลดแล้วไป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  ไปผมมาไฟมารีบวิ่งรีบวิ่งรีบวิ่งรถไฟผมเกียร์โอ้มาไฟอยู่ มันเตือนรถไฟมันเตือนมันแรงกูไม่เลง กูไม่แรงเท่ามึงกูไม่แรงเท่ามึงหรอกกูไม่แรงเท่ามึงหรอก เนี่ยวันต้องได้สักวันวันต้องได้สักวัน นี่เอาดูดเลือดมาดูดเลือดดูดเลือดครับดูดเลือดครับออกขี้ต่อ โอเคพลังโจมตีมั่งดิ เดี๋ยวออกนี้มาออกนี้มา โอเคออกนี้มา แล้วก็ซื้อนี้ต่อ คาเฟนี่ คาเฟนี่อย่าเพิ่งไปหวานอย่าเพิ่งไปหวาน อ้าวคาเฟนี่ไปหวานซะแล้วครับคาเฟนี่ไปหวานซะแล้วครับ นี่ผมจะคิวได้M เลยนะครับ12โหลจำไว้12โหลมันต้องมีที่หนึ่ง มันต้องมาอยู่แล้วครับ ผมต้องมาผมต้องมามันต้องมาครับ จะเอ็นมาดิมาดิมาดิแย่งคิวแย่งคิวอ่ะ เจ๊เอ้ยเชี่ยบัตเตอร์ไฟบัตเตอร์ไฟเชี่ยบัตเตอร์ไฟเชี่ยบัตเตอร์ไฟผมยิงกากอยู่ผมยิงกากอยู่ เนี่ยครับทำไมผมไม่อยากเจอหน้าบัตเตอร์ไฟ นี่ครับทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมถ้าว่าผมไม่อยากเจอบัตเตอร์ไฟครับโอเคเพราะมันพลังแรงมากครับแรงแรงแรง แรงไฟแดงติดทางโค้ง ผมโอ้เบื่อแล้วอยากเบื่อแล้วอยากเบื่อแล้วไม่อยากนอนห้องเราดิฉันอยากนอนห้องเธอ ว้าว เบื่อแล้วที่ไม่อยากนอนห้องเราแต่ฉันอยากนอนห้องเธอ ว้าว อยากเป็นลูกกระป๋อใจแต่อยากเป็นลูกกระป๋อใจ ฉันอยากถ้าอยากเป็นลูกกระป๋อใจเข้ามาหาเธอที่หลังกระป๋อใจ นี่ค่ะที่ผมชอบมากที่สุด อยากเป็นมะเร็งปอดมะเร็งปอดอะไรมะเร็งปอดเธอ มะเร็งปอดเธอ โอเคครับ ไปกันเลย
อะไรวะอันนั้นตีนมาจากไหนเนี่ยนะดำ
ไม่คือ12โหลนะคะยังไม่ครบ12โหล <coughs> แล้วไฟกูไม่ใช่ผีเสื้อกู จะบอกผมมันคนละแบบมันคนละแบบกันมันคนละแบบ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  มันคนละแบบอะครับมันคนละแบบเข้าใจไหมเข้าใจไหมน้องไอ้กูไม่อยากตีของกูไม่อยากตีของ ยังตีของอยู่เนาะ โอเค คิวที่11แล้วก็จะครบ1โหล Butterfly Butterfly เนี่ยครับดู Butterfly Butterfly ของแท้ Butterfly ของแท้ Butterfly ของแท้อึดจังวะอึดจังวะอึดจังวะเนี่ยครับ อึดโคตรอึดเลย Butterfly อะไรว่าดูมันออกของดีโอ้โห มันออกสะท้อนกลับด้วยครับท่านผู้ชม ว่าแล้วทำไมเรายิงไม่ค่อยเข้า เป็นแบบนี้นี่เองครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เป็นเลยเราของนี้เสร็จครับเอาของนี้เสร็จแล้วผมก็จะ ไปออกป้องกันแล้วจะมา ออกอันนี้กัน โอเครอก่อน <coughs> รอก่อน Butterfly มึงเจอกู มึงซื้อเด้งมาใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเด้งมึงกลับ มึงซื้อเด้งมาใช่ไหมเดี๋ยวกูจะเด้งมึงกลับเด้งอะไรเด้งใจเธอ กูขี้เกียจเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ย Butterfly Butterfly กู โอเคครับเราว่าผมว่าเราคงแพ้อยู่ตอนนี้แล้วครับ ผมว่าคงคิวไม่ครบ11โหลพอดี โอเค โอ้โหแพ้หมดตี้เลย ป้องกันมาดิป้องกันอันนี้คืออะไร ไปเช็คซื้อก่อนนี้ใช่ไหม มึงพังป้อมหนักใช่ไหม มึงพังป้อมหนักใช่ไหม12โหลจะมาแล้วนะ12โหล12โหล เข้าใจไหม12โหลอ่ะ เข้าใจไหม1โหลเท่ากับ12 1โหลเท่ากับ12 1โหลเท่ากับ12 1โหลเท่ากับ12อันนึงนะครับ เอาเด้งเลยครับเอาเด้ง ตัวนี้ฉันคอ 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 นี่ฉันคอ ตัวนี้ฉันคอ นี่ฉันคอ โอ้ นี่มันแรงแรงแล้วครับ นี่แหละทำไมผมไม่อยากปล่อยมันไว้เพราะอย่างนี้แหละครับ ตัวก็เป็นตัวเวทมันออกสมุดเขียวเลยแหละผมสู้ไม่ได้ต้องมีเพื่อนลุมครับ
โอ้โหมันถอดหมดเลย ไอ้เมฆทำไมน้องเปลือยขนาดนั้น ไม่รู้ ไปใส่ผ้าเดี๋ยวนี้ ยัง ใส่ไหม ไหนมันถอดไปตรงไหนโอ้โหมึงนี่เผลอไม่ได้เลย มึงจะมาฮ่าฮ่ากูจะฟาดมึงเดี๋ยวนี้
ขอโทษนะครับที่เสียงรบกวน
มา มาใส่เสื้อผ้า แล้วเปิดทิ้งเปิดขว้างไงพ่อมึงทำอะไรเนี่ย ส่งอะไรมาอีก คำแนะนำโรงพยาบาลกักกันอะไร เราสามารถนำไปใช้ที่บ้านได้ยาที่ดำเนินใน
โอเคครับมันมาแล้วมันมาแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่อ่อนที่สุดครับว่าแล้วทำไมมันอ่อนอย่าง แรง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  โอเคครับครบแล้วค่ะ หนึ่งโหล หนึ่งโหลครบแล้วครบแล้วหนึ่งโหล ครบแล้วครับหนึ่งโหลโอ้โห เข้าไปยังวัดแล้ว อันหนึ่งครับอันหนึ่งอันหนึ่งอันหนึ่งโอเค
มา
มาเพื่อนรวมตัวกันเราจะไปหาห้อง
เอาเร็วๆ
เจ๊เจ๊เจ๊
จะฟาดอยู่
เจ๊วันนี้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 กูเหมือนกันกูอื่นเหมือนกันอันนี้ เกินหนึ่งโหลไปนิดหน่อย คือเยี่ย
ดึงข้างหลังดีๆ
เนี่ยครับโอ้ยเชี่ย มาเลยตกใจหมด ประตูเหี้ยเข้ามากู ลูกไฟมึงจะไม่ได้ เซลฟี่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  เวลามันอ่อนกันเนี่ยครับ ผมไม่อยากให้มันออกของเดี๋ยวพวกผมจะตายตลอดนะดิโอ้ครับวันนี้ เล่นต่อผม ตาย9ครับแต่นี่ตาย5ไอ้นี่ตาย4ผมมันเอาแต่หลบหนีแต่มันก็คิวได้น้อยกว่าผมจริงไหมครับ เอาจบไปเลยจบไปเลยโอ้มันไม่ยอมให้จบด้วยครับ อ้าวต้อง คราวนี้ต้องเชียร์มาสักหน่อยแล้ว มันไม่ยอมให้ตีป้อม ใช่ไหมมันไม่ยอมให้ตีป้อมใช่ไหมครับ ไม่ยอมให้ตีป้อมใช่ไหมครับไม่ยอมให้ตีป้อมใช่ไหมครับแต่ก็กดมั่วเลย อันหนึ่งกดเลย โอ้ยยังไม่เกินนี่หว่าโอ้ อดเลยอดเลยอด อืม
No, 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 no.
อืม วันมาแล้ววันมาแล้ว แล้ววันนี้เราต้องได้ M ไม่ได้ ในหมวด5v5ไม่เคยได้ M เลยสักครั้งหมวด 5v5 ไม่เคยได้ M เลยสักครั้ง โอ้ อ้าว เชี่ยตายแล้วปะ จะไงดีคะท่านผู้ชมตาแบบผมมันน้อยแล้วเงินอ่ะ เนี่ยหลังจากเราเนี่ยครับผมก็อยู่ไปลำดับที่3นะครับ แต่ถ้าดูจากตรงนี้ครับ จากค่าเริ่มต้นผมก็อยู่อันดับที่1ครับ แต่นี่อยู่อันดับที่2ครับแต่แค่ว่าค่าเริ่มต้นมันน้อยครับ เห็นไหมผมอึดแล้วครับ เป็นวันที่อึดแล้วป้อมจะพังแล้วเย้ เอาตอนเดียวจบไหม จบเลยไหม เออ ในคอมพิวเตอร์เนี่ยกำลังเล่นอยู่ในคอมพิวเตอร์ แล้วซิมก็อยู่ในคอมพิวเตอร์นะเนี่ย มาตรงนู้นทำอะไรกันอยู่ อ๋อเซลฟี่เซลฟี่เหรอเซลฟี่มันอยากโดนเหรอ เซลฟี่มันอยากโดนครับ เนี่ยผมตายตลอดเลยตาย11ครับ โอ้โห วัด13เท่ากันแล้วค่ะ แย่แล้วครับเห็นไหมมัน late game แล้ว ผมก็ทำได้แค่ต้นเกมเท่านั้นแหละครับ ผมทำได้แค่ต้นเกมนี่แหละผมก็เลย ทำได้แค่ต้นเกมแต่เกมผมทำไม่ได้แล้วแต่ว่าก็ต้องพังป้อมเลยเราจะไปป้อมล่างกันนะครับ เราก็จะตามที่ชีวิตนั้นด้วย เราจะบอกให้มันรวมกลุ่มไปตีป้อม
เอาลูกไปฝน มานี่มา เอออยู่ที่แม่ก่อนอยู่ที่แม่ก่อน แม่ก็ยังไม่ลงมาหรอกแม่ไม่ไปไหน
โอ้ตาย
แม่ไม่ได้ไปไหน เมา
โอเคครับลูกวาเกลือ ผมว่ามีโอกาสที่เราจะตี ว่ามีโอกาสสามารถที่เราจะตีป้อมมันได้ถ้าไม่มีที่แป้ง อะไรเนี่ย คิดก่อน ไม่ ไปเลยไปเลยไปเลย กันให้หน่อย เอา
ไปไหนมา
โอเคครับได้เอ็มสักที อ๋อ จริงครับผม
แล้วโทรศัพท์มาสิ
แต่มันไม่คือเสียโอ
แม่ โทรศัพท์แม่สิ
ได้ โอ้อย่างนี้จะมา
เดี๋ยวพอลูกออกมาเก็บโทรศัพท์เลย
ไม่แต่ครับ ได้แต่ลองเอ็มมาโอ้โห ขอเอ็มสักวันหน่อย ขอได้เอ็มสักวันหน่อยขอได้เอ็มขอมาได้เอ็มเอ็มเถอะเอ็มเถอะเอ็มเถอะ แวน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  แวนได้เอ็ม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  ขอแวนได้เอ็ม แวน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 นั่นไงครับไม่ใช่ผม โอเคนะครับผมได้ลองเอ็มเท่านั้นแหละครับ นี่โอ้โหตังค์แท้ วัด 3,000 damage เยอะขนาดนั้นเลยนะ ทำ damage เยอะขนาดนั้น ยังไม่ผ่านอีก วัด damage เยอะขนาดนั้นยังไม่ผ่านครับ โอเคครับดูกันนะ วัด คิว13ตัว ได้ลองจากรอง M แต่ได้ลองจากที่รอง M มาต่อครับ วัด ผมว่าเป็นไปไม่ได้อะ คิวแค่นี้ แต่ผมตายเยอะแต่ผมว่าคิวมากไหมล่ะ ผมนะครับ โอ้แต่ว่าก็ไม่เหมือนบัตเตอร์ไฟเนี่ยคิว24ตัว โอเคครับ โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บแต่เรายังไม่กลับเรามี challenge ต่อนั่นคือเราจะมาสอนพิมพ์ชื่อพี่กายเน็ต ชื่อพี่แป้งครับ เดี๋ยวเราชื่อ พี่ เอาพี่กายหงิดหรือพี่แป้งก่อนดี อันเราชื่อพี่กายหงิดแล้วกันนะครับ อันหนึ่งนะครับอันหนึ่ง อันหนึ่งนะครับ อันนะครับ ปฏิเสธนะครับ ครับนี่เรามาที่ ผมว่าชื่อแกนะครับก็ V O S นะครับ V O S จุดครับ จุดนะครับจุดแล้วก็ G เหมือนเดิมครับ G U ครับ Y โอเคตามนี้ก็ค้นหาไปเลยนะครับนี่ชื่อพี่ไก่หงิดนะครับแต่ว่าบอกแล้วว่าพี่ไก่หงิดตกแรงแล้วครับเขาเคยบอกไว้แล้วว่า ไก่หงิดตกแรงครับนี่ที่จริงไก่หงิดขึ้นเม็ดแล้วใช่ไหมครับแต่ที่ผมเห็นเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับผมยังไม่ขึ้นเม็ดผมก็เลยเห็นแบบนี้ก่อนไงครับ โอเค เข้าใจแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปไปดูชื่อพี่แป้งกันบ้างครับ ลบไปแล้วก็ไปดูชื่อพี่แป้งครับพี่แป้งตัว Z พิมพ์ใหญ่นะครับแล้วก็ ZB เหมือนเดิมครับแต่พิมพ์เล็ก B I N N นะครับแล้วกดมาที่ตัวเลขนะครับแล้วกดที่ตัวนี้ครับโอเค ตัวนี้เสร็จ นี่นะครับ นี่นะครับ นะครับ นะครับ นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ขอเข้าแล้วออกไว้นึงนะคะท่านผู้ชม เอาชื่อการเขียนไปแล้วใช่ไหมครับต่อไปก็ ชื่อแป้ง ใช่ ต้องชื่อแป้งดีกว่าเพราะว่า <coughs> ยังผมยังพิมพ์ไม่เสร็จนะครับจำไว้นะครับ นี่กดไปที่หาเพื่อนก่อน โอเคนะครับมันขึ้นช้า โอเค ผมว่ามันคงจบแล้วล่ะครับ นี่ไงขึ้นมาแล้วครับคือว่าถ้าตัวใหญ่นะครับแล้วก็เนี่ย อันนั้นโอ นะครับ Z นะครับ Z ตัวใหญ่นะครับ ก็ Z B I N นะครับกดไปที่ตัวเลขแล้วกดที่ตัวนี้โอเค แล้วก็ใส่คำว่า D นะครับเลขแล้วกดตกลงไป นี่ครับ ชื่อนี่ครับ พี่แป้งอยู่เลนซิเวอร์นะครับ นี่ครับผมยังไม่เห็นรูปนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดรูปเลยนะครับนี่ครับเลเวล28นี่ครับผมจะมาไปดูผมมั่นใจว่าพี่แป้ง ครับตัวเดียวผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมมั่นใจพี่แป้งได้ไงที่ผมมั่นใจก็เพราะว่า ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ แวนครับ แวนครับผมมั่นใจว่าตัวนี้คือตัวที่พี่แป้งเล่น